สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพบกับ Stock News Update นะครับในช่วงของ Post Market Report นะครับวันนี้วันพุธที่ 3 กุมภาพันธ์ 2564 ครับผมสุภชัยปกป้องครับ
ผมอดุลมุสิกะครับ
แม่คุณอรุณวันนี้ตลาดหุ้นไทยต้องบอกว่าขอหยิบสำนวนมาสักหน่อยนะฮะ
ครับ
ขึ้นต้นเป็นลำไม้ไผ่แต่พอเหลาลงไปกลายเป็นไม้จิ้มฟัน
อืม
สำหรับตลาดหุ้นไทยนะดูเมื่อเช้าดูดีใช่ไหมแต่สุดท้ายมาปิดกับติดลบใช่ไหมคุณอรุณเป็นไงฮะ
ครับ ครับ สุดท้ายตลาดหุ้นไทยครับ ลงมาปิดลบนะครับผมอยู่ที่ 1,481.75 จุดครับ ลดลงไป 4.50 จุดครับ หรือว่าลบไป 0.30% ครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 79,484 ล้านบาทครับ ส่วนหลักทรัพย์เปลี่ยนแปลงวันนี้เพิ่มขึ้นมา 667 หลักทรัพย์ ลดลงไป 707ขออภัยครับ 873 หลักทรัพย์ และไม่เปลี่ยนแปลง 423 หลักทรัพย์ครับผมซึ่งถ้าดูครับในช่วงภาคเช้าครับ
ครับ
ดัชนีตลาดหุ้นไทยก็เคลื่อนไหวในแดนบวกครับผมแต่พอเปิดตลาดในช่วงภาคบ่ายก็ลงมาเคลื่อนไหวในแดนลบนั่นเองครับ
อือฮึ
คือเช้าบวกบ่ายลบครับ
อือฮึ
ซึ่ง
ครับ
ทำให้ดัชนีตลาดหุ้นไทยเลยกลับมาติดลบไปกว่า 4 จุดด้วยกันครับผมหลังจาก
อือฮึ
แรงเทขายทำกำไรครับ หลังจากเผชิญความผิดหวังจากกนง.ไม่ลดดอกเบี้ยครับ และก็มีมุมมองผลกระทบต่อโควิดรอบใหม่ว่าไม่มีกระทบอย่างรุนแรงครับ
ครับ
สอดคล้องกับ มุมมองของกกร.ครับผมจึง
อือฮึ
กังวลว่าอาจจะไม่มีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วนั่นเองครับ
ครับอันนี้ก็เลยทำให้ดูเหมือนจะผิดหวังเล็กๆใช่ไหมฮะ
ครับ
ในแง่ของการประชุมกนง.นะแต่จริงๆแล้วมันมีในส่วนหนึ่งต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยที่ดูแล้วเนี่ย มันเป็นบรรยากาศที่น่าสนใจเมื่อเช้าเนี่ยขึ้นไปตอนเปิดตลาดคุณรุณจำได้ฮะขึ้นไป
ครับ
1,500 เลยนะไปแตะเลยนะแต่สุดท้ายเนี่ยไปไม่ไหวแล้วก็เมื่อเช้าเห็นได้ชัดว่ามูลค่าการซื้อขายอย่างเมื่อสักครู่เท่าที่เห็นนะครับ
ครับ
70,000 กว่าล้านบาทเท่านั้นเองมันก็เลยทำให้มัน คือมันไม่มีตัว drive ในแง่ของดัชนีด้วยนะครับแล้วก็ท้ายๆตลาดก็ตอนแรกก็ดูเหมือนจะปริมๆมีบวกเล็กๆฮะแต่พอปิดตลาดปุ๊บวูบเลยนะวูบเลยแหละสำหรับตลาดหุ้นไทยก็ถือว่าดูปิดวันนี้ถือว่าเกือบจะเป็นโลของวันเลยนะคุณอรุณนะ
อืม ครับ โอ้ครับ ครับวันนี้
บรรยากาศไม่ค่อยสู้ดีเท่าไหร่นะแหมเปิดดูดีดีนะฮะแต่ปิดไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวเราไปดูใน5อันดับแรกของหุ้นที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดกันสักนิดหนึ่งครับ
ครับอันดับแรกเป็น KBank มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 4,064 ล้านบาท ปิดที่ 133 บาท 50 สตางค์เพิ่มขึ้นมา
ครับ
2 บาท 50 สตางค์ครับ
ครับ
อันดับ 2 เป็นปตทครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 3,993 ล้านบาท ปิดที่ 38 บาท 25 สตางค์ลดลงไป 50 สตางค์ครับ
ครับ
อันดับ 3 เป็น SCB ครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 3,113 ล้านบาท ปิดที่ 97 บาท เพิ่มขึ้นมา 2 บาท 50 สตางค์ครับอันดับ
ครับ
4 เป็น BBL ครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 2,651 ล้านบาท ปิดที่ 115 บาท เพิ่มขึ้นมา 1 บาท 50 สตางค์ครับ และอันดับ 5 ครับเป็น
ครับ
SCC ครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ 1,888 ล้านบาท ปิดที่ 374 บาท ลดลงไป 9 บาทครับ
นะดูแล้ววันนี้ถ้าดูใน5อันดับแรกเห็นได้ชัดคุณอรุณนะวันนี้พลังแบงค์เนี่ย โดยเฉพาะแบงค์ขนาดใหญ่นะฮะวันนี้ก็ได้เห็นกสิกรไทย
ครับ
SCB BBL เนี่ยถ้าดูจากหน้ากระดานนี้เห็นได้ชัดว่าวันนี้ขึ้นมาหมดเลยนะ
อืมครับ
ทั้ง3 แบงค์ขนาดใหญ่นี้อาจจะเป็นเรื่องของที่คุณอดุลพูดถึงว่ากนง.ไง
ครับ
พอแบงค์ชาติหรือว่ากนง.เนี่ยไม่มีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลง
อืม
ก็นั่นก็หมายถึงว่าแรงกดดันสำหรับหุ้นในกลุ่มแบงค์ขนาดใหญ่เนี่ยมันหายลงไป
ครับ
เพราะก่อนหน้านี้หากว่ามีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแต่อาจจะเป็น 0.25 ลงไปอีกเนี่ยฮะแน่นอนนะฮะกลุ่มของแบงค์ขนาดใหญ่เนี่ยจะเสียประโยชน์
ใช่ครับ
เนื่องจากว่า เขาเรียกว่าดอกเบี้ยเงินฝากก็จะโอเคไอ้ส่วนเงินฝากก็โอเคอาจจะลดลงแต่ประเด็นคือเงินกู้มันหายไป
อ่าครับ
ดอกเบี้ยเงินกู้โดยเฉพาะ ใครที่เป็นกู้บ้าน ที่เป็นกู้แบบอัตราดอกเบี้ยลอยตัวเนี่ยนะฮะผมว่าไอ้ตัวนี้เนี่ยโอเคแหละถ้าอัตราดอกเบี้ยลงเนี่ยจะได้รับประโยชน์สำหรับลูกค้านะแต่แบงค์เนี่ยถือว่าไม่ได้รับประโยชน์นะครับเพราะนั้นเนี่ยก่อนอันนี้มีแรงกดดันอยู่เยอะนะเอ๊ะจะลดไม่ลดถ้าจะลดแล้วแบงก์อาจจะมีปัญหาอาจจะทำให้
ครับ ใช่
net interest margin มันต่ำลงนะฮะแต่พอคงอัตราดอกเบี้ยเท่านั้นแหละวันนี้แบงก์ก็มากันยกใหญ่เลยแต่มันสู้ไม่ได้คุณดูนะ
ครับ ครับ อืม
3แบงก์ใหญ่เนี่ยสู้เดลต้าตัวเดียวไม่ได้นะเพราะดูจาก
อือหือ
ส่วนที่เป็นดัชนีที่มีผลต่อดัชนีจริงๆนะต้องบอกว่าทั้ง SCB กสิกร BBL ที่วันนี้ที่ขึ้นมาเนี่ยนะฮะ
ครับ
มีผลต่อดัชนีประมาณสักไม่ถึง2จุดคุณอดุลนะไม่ถึง 2จุดนะ
อืม ครับ
แต่เดลต้าตัวเดียวที่ติดลบวันนี้ฮะมีผลต่อดัชนี2จุดกว่าๆ
อืม
<laughs> 3 แบงค์ยังสู้เดลต้าตัวเดียวไม่ได้
เดี๋ยว ครับ
อันนี้ก็เป็นที่มานะว่าทำไมดัชนีถึงหลุด
อืม
ติดลบมาจนได้
ติดลบครับ
นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูในแง่ของ มูลค่าการซื้อขายในรายกลุ่มกันบ้างฮะวันนี้สถานการณ์วันนี้จะเป็นเฉกเช่นเมื่อวานหรือเปล่าไปดูสักนิดครับ
ครับวันนี้สถาบันในประเทศครับวันนี้ขายสุทธินะครับ 122 ล้านบาทครับ
ครับ
บัญชีโบรกเกอร์ซื้อสุทธิไป 641 ล้านบาทครับ แล้วก็นักทุนต่างชาติวันนี้ยังคงขายสุทธินะครับ
อือฮึ
ขายไป 3,109 ล้านบาทครับ
ครับ
ส่วนนักทุนรายย่อยครับ วันนี้กลับมาซื้อสุทธินะครับผม 2,791 ล้านบาทครับ
ดูแล้วต่างชาติยังไม่หยุดนะคุณอดุลนะ
ครับผม
ยังเทขายออกมาอย่างต่อเนื่องวันนี้ก็น่าจะเป็นหุ้นในกลุ่มพลังงานนะ
พลังงานครับผม
แล้วก็มีปูนใหญ่ด้วยวันนี้ที่ติดใน5อันดับแรกก็ต้องบอกว่าผมว่าวันนี้ตัวของปตท.กับตัวของปูนใหญ่วันนี้ก็น่าจะเป็นนักทุนต่างชาติที่ขายออกมานะฮะอันนี้ก็
ครับ ครับว่าถ้าเราดูครับคุณสุประชัยครับที่ต่างชาติขายถ้าเราดูข่าวมานะครับว่าค่าเงินดอลลาร์ครับเริ่มแข็งค่าขึ้นนะครับผมแล้วก็ค่าเงินบาทของเรามีการอ่อนค่าลงก็ทำให้คือฟันโฟไหลออกไปนั่นเองครับผมก็ได้เห็นได้ชัดว่าที่ต่างชาติยังคงขายหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องก็เพราะว่า
ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ ครับ อือฮึ
โยกเงินไป
ครับ
ฝั่งทางสหรัฐนะครับผมว่าค่าเงินบาทมีการแข็งค่าขึ้นนั่นเองครับ
อือฮึ นะฮะนี่ก็ส่วนหนึ่งนะฮะสำหรับในวันนี้ก็ลองติดตามดูว่าพรุ่งนี้เนี่ยหุ้นไทยจะกลับมาได้หรือเปล่าแล้วก็จะไปพยายามจะทดสอบ
ครับ
1,500 ได้อีกครั้งหรือเปล่าอันนี้ก็น่าติดตามแต่ว่าถ้าดูจาก
อืม ครับ
indicator ตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นยุโรปเองก็ถือว่าบวกบางๆนะคุณอดุลนะเป็นเขียวแต่เขียวตองอ่อนไงเขียวบางๆคือเขียวใบตองอ่อนก็คือจะเขียวไม่มากนักนะฮะบวกก็ประมาณสัก
อืม ครับ ครับ
0.4 0.5% เท่านั้นเองนะครับ ทางฝั่งของอเมริกาก็เหมือนกันนะฮะบวกก็เล็กๆฮะบวกประมาณสัก 0.2 0.4% เท่านั้นเองก็โดยเฉลี่ยนะครับราคาน้ำมันก็โอเคนี้ดีหน่อยก็ขยับขึ้นต่อเนื่องนะฮะหลังจากเมื่อคืนก่อนนี้ก็คือว่าปรับตัวขึ้นมาแรงนะครับอันนี้ก็ ตอนนี้ก็ปรับตัวขึ้นเหมือนกันแต่ลดความร้อนแรงลงอันนี้ก็อาจจะ
อืม
ทำให้ดูแล้วพรุ่งนี้คุณอดุลดูยากฮะมีการประเมินกันสักนิดหนึ่งไหมว่าพรุ่งนี้เขาประเมินกันยังไงฮะสำหรับแนวโน้มของดัชนีหุ้นไทยครับ
ดูยาก ครับแนวโน้มของดัชนีหุ้นไทยนะครับผมวันพรุ่งนี้นักวิเคราะห์มีการประเมินว่ายังคงเคลื่อนไหวในแดนบวกได้อยู่ครับผมว่าถ้าเราดูครับวันนี้มีการปรับตัวลงมาครับแล้วก็มาทดสอบแถว
อือฮึ
1,480 จุดนะครับผมแล้วไม่หลุดนะครับผมก็มีโอกาสที่จะเป็นการ
ครับ
Technical Rebound ขึ้นได้นะครับผมโดย
อือฮึ
กลับไปขึ้นเคลื่อนไหวในแดนบวกครับโดยกรอบนะครับไว้อยู่ที่ 1,475 จุดเป็นกรอบแนวรับครับส่วนกรอบแนวต้านนะครับอยู่ที่
อือฮึ
1,500 จุดครับ
นะครับอันนี้ก็เป็นในแง่ของกรอบสำหรับวันพรุ่งนี้นะฮะก็ลองติดตามดูนะว่าหุ้นไทยจะ
ครับ
rebound กลับมาได้หรือเปล่าและจะมีหุ้นกลุ่มไหนที่ฟื้นกลับมาได้บ้างแล้วกลุ่มแบงค์เนี่ยยังจะไปต่อหรือเปล่าสำหรับอย่างวันนี้ก็หลายๆตัวค่อนข้างจะขึ้นมาพอสมควรเหมือนกันนะครับ
อืม ครับ
เอาละเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณผู้ชมขอไปดูประเด็นกันสักนิดหนึ่งแหมวันนี้ต้องบอกว่ามีประเด็นที่น่าสนใจฮะสำหรับหุ้นตัวนี้คุณอดุลนะวันนี้เห็นราคาขยับขึ้นมาร้อนแรงเลยนะครับประมาณ
อ่า
5-6% แบบนี้ก็หยิบยกกันหน่อยฮะสำหรับหุ้นของ NOBLE Development จำกัดมหาชนหรือว่า NOBLE วันนี้หยิบยกประเด็นว่ากำไรNOBLE กำไรดีราคาถูกปันผลสูงแล้วก็ตั้งเป็นเครื่องหมาย question mark ไว้จริงหรือเปล่า
อืม
นะฮะเห็นว่าล่าสุดมีการประเมินออกมาใช่ว่างบไตรมาส
ครับ
4 จะออกมาดี นะครับ
ครับผมซึ่งมีการประเมินไว้นะครับว่างบไตรมาส 4 ของตัว NOBLE นะครับผมว่าจะเติบโตประมาณ
ครับ
630 ล้านบาทครับซึ่งเติบโตขึ้นมาประมาณ
อือฮึ
20% เมื่อเทียบกับไตรมาสก่อนหน้า แล้วก็จะเติบโตขึ้นประมาณ 41% เมื่อเทียบกับงวดเดียวของปีก่อนนะครับผมซึ่ง
ครับ
สาเหตุที่ กำไรนะครับที่เติบโตขึ้นมาครับเนื่องจากว่ามียอดโอนที่ทำได้สูงขึ้นครับคาดว่าจะอยู่ประมาณ
ครับ
3,000 ล้านบาทนะครับผม
อือฮึ
โดยจากการโอนคอนโดใหม่ได้มากกว่าที่คาดไว้ครับ โดยเฉพาะคอนโดนิวอลาวสุขุมวิทนะครับผมซึ่งมูลค่าประมาณ
ครับ อือฮึ
2,500 ล้านบาทครับ
ครับ
ที่คาดว่าจะรับรู้ถึง 40% ครับ
อือฮึ
แล้วก็มี โครงการนะครับผม นิว
นม
โนเบิลนะครับผมแจ้งวัฒนะนะครับผมหรือว่ามูลค่าอยู่ที่
ครับ
2,400 ล้านบาทครับ ซึ่งคิดว่าจะคาดรับรู้นะครับผมประมาณ
ครับ
20% ของ
อือฮึ
มูลค่าของโครงการนะครับผมแล้วก็
ครับ
มีธุรกิจที่ขายนะครับผมโดยเฉพาะ ขาย ที่ดินนะครับผมที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับผมซึ่งอยู่ประมาณ
ครับ
210 ล้านบาทครับ
อืมนะฮะถ้าดูแล้วมัน3ส่วนถูกไหมฮะคุณดุลนะฮะคือมาจากโครงการที่ของเขามีอยู่เนี่ยก็ดูแล้วอย่างที่คุณดุลบอกว่ากำไรเนี่ยจะเติบโต
ครับ
20% เมื่อเทียบกับไตรมาส3
ครับ
นะฮะแต่ว่าเพิ่มขึ้นถึง 40 กว่าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับช่วงไตรมาส4ของปีก่อน
ครับ
นะก็ถือว่า โตทั้งสองส่วนเลยนะ
สองส่วนครับผม
สองส่วนเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็มาโตที่ว่าที่บอกว่าโตก็เพราะว่าเป็นมีโครงการอยู่2โครงการใหญ่ใช่ไหมที่จะรับรู้รายได้เข้ามาแล้วก็มีกำไรจากการขายที่ดินที่ประเทศญี่ปุ่นด้วย
ครับ ญี่ปุ่นครับ
200 กว่าล้านบาท
200 กว่าครับผมประมาณ210
อ่า
ล้านบาทครับ
อ่าอัน
ซึ่งเมื่อมีกำไรนะครับผมในไตรมาส
ครับ ครับ
4 ปี 2063 ที่คาดว่าจะเติบโตประมาณ 630 ล้านบาทครับซึ่งนักวิเคราะห์ก็เลยประเมินว่า
อือฮึ ครับ
ในปี 2063 ครับผมกำไรปกติจะประมาณอยู่ที่ 1,800 ล้านบาทครับคุณสุภชัยครับ
อืมนะฮะก็อยู่ประมาณนะครับ 600เท่าไหร่ฮะไตรมาส 4
ครับ หนึ่ง ไอ้นี่ของกำไรทั้งปี
ของปี
63 ครับกำไรปกตินะครับประมาณ
อ่า ครับ
1,800 ล้านบาทครับ
อันนี้ก็ประเมินตัวเลขทั้งปีเอาคือถ้าไตรมาส4
ครับ
6,300ไอ้630
630 ล้านบาท
ถ้าทั้งปีคือ1,000
ประมาณ 1,800 ล้านบาท
อันนี้ถ้ากำไรออกมาอย่างที่ว่านี่ฮะแน่นอนฮะอย่างที่บอกว่ากำไรดี ในแง่ของปันผลบ้างฮะคุณอดุลฮะเห็นมีการประเมินไว้ใช่ไหมว่าเอ๊ะปันผลของ ตัวของ NOBLE เนี่ย น่าจะยังคงดีอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับผมซึ่งมีการประเมินว่าในครึ่งปีหลังของปี 2063 ครับคาดว่าจะมีการจ่ายปันผลประมาณ45 สตางค์นะครับผมหรือว่าถ้าคิดเป็น
ครับ
Dividend Yield ประมาณ 6.3% ครับ
อันนี้กำไรดีไปแล้วนะฮะปันผลสูงไปแล้ว
ครับ
ราคาถูกหรือไม่อันนี้ก็น่าสนใจฮะมีบริษัทหลักทรัพย์ฟินันเซียไซรัสนะครับแนะนำเป็นซื้อนะครับให้ราคาเป้าหมายไว้ที่8บาท50
ครับ
สตางค์นะครับถ้าเทียบกับราคาในกระดานมะวันนี้แม้ว่าจะขึ้นมาต้อง 5-6% นะฮะ
ครับ
อยู่ที่7บาท60 สตางค์
อืม
ดูเหมือนมี upside นี่ก็ประมาณสักดูแล้วประมาณสัก90 สตางค์นะ
อืมครับ
ก็ถือว่า upside ก็ยังพอมีอยู่นะครับในแง่ของราคาก็เป็นที่มาของที่เราโจหัวกันไว้วันนี้นะครับว่า NOBLE กำไรดี
อืม
ราคาถูกปันผลสูง
ครับ
จริงหรือไม่อันนี้ก็ลองทบทวนดูนะครับว่าถ้างบออกมาตามคาดนี่ก็ถือว่าเยอะนะ
ครับ
แล้วก็ที่สำคัญ NOBLE เนี่ยต้องวัดใจทางผู้บริหารนะครับเอ๊ะก่อนอันนี้มีปันผลพิเศษด้วยไงมีปันผลดีๆมาแล้วเอ๊ะเรารอบนี้เนี่ยงบทั้งปีเนี่ยน่าจะดีหรือเปล่าก็ถูกประเมินไว้45
อืม
สตางค์ใช่คุณโดดูนะ
ครับ45สตางค์ครับ
โอ้ดีเวเดนยิว 6% กว่าๆนะ
ครับ
<laughs> ก็ถือว่าไม่น้อยนะฮะสำหรับ NOBLE ก็ลองติดตามดูฮะก็ถือว่าเป็นหุ้นอสังหาตัวหนึ่งที่ผมว่าก็ยังพอมี
ครับ
story เล่นได้นะ
ครับ
สำหรับในช่วงนี้นะครับ
ครับผมซึ่งถ้าเรามาดูราคาหุ้นของตัว NOBLE นะครับวันนี้ก็ถือว่าปรับตัวขึ้นเป็นตัว
อือหือ
V shape นะครับคุณสุประชัยครับก็ถามว่า
ครับ
V shape ก็ยังมีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นต่อได้ครับผมว่า
ครับ
ตัว RSI ก็ถือว่ายังเริ่มผงกหัวขึ้นรอบใหม่ครับก็มีลุ้นครับว่ามีโอกาสที่จะ
อือหือ
รับ แนวรับแนวต้านถัดไปครับก็มีโอกาสที่จะไปทดสอบแถว8บาทอยู่นะครับผมถ้า
อืม
ผ่านเส้นค่าเฉลี่ย เส้นค่าเฉลี่ยคือ25 วันก่อนนะครับคือเส้นค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ7บาท
ครับ
85นะครับผมถ้าผ่านไปได้ก็มีโอกาสลุ้นทดสอบ8บาทนะครับผมแล้วก็มีอีกแนวต้านหนึ่งครับผมเป็นแนวต้านอีกแนวต้านหนึ่งประมาณ8บาท50นะครับผมก็เป็นอีกแนวต้านหนึ่งครับถือว่าเป็นแนวต้านใหญ่อีกแนวต้านหนึ่งครับ
อือหือ ครับ นะฮะก็รอดูนะครับอันนี้ในกรอบนะมีครบเลยนะคุณอดุลฮะเรื่องของประมาณการกำไรสุทธิในปี 2563ไตรมาส
ครับ ครับ
4 และก็ทั้งปีนะครับมีการประเมินราคาในเชิงปัจจัยพื้นฐานโดยฟินแนนเซียไซรัสนะครับมีการประเมินไปถึงว่าปันผลเนี่ยอาจจะอยู่ที่45
ครับ
สตางค์ก็ดีเวเดนยิว 6% แล้วก็ตบท้ายด้วยเทคนิคของคุณอดุลด้วย
ครับ
นะฮะก็ลองดูนะฮะสำหรับ NOBLE แต่ผมว่าในมุมผมนะในเชิง sentiment ผมว่าวันนี้2วันนี้ขึ้นมาแรงคุณอดุลนะฮะอาจจะต้องระวังในแง่ของแรงขายทางกำไรออกมาระยะสั้นๆอาจจะเกิดขึ้นนะฮะเพราะเนื่องจากว่าขึ้นมาแบบนี้เนี่ยเอาง่ายๆคุณดูนะใครมีต้นทุนเมื่อวานเนี่ย
ครับ
วันนี้ขึ้นมา 5-6% เนี่ยแน่นอนครับมันเย้ายวนนะ
อืม
ให้ขายหรือบางคนอาจจะยังชั่งใจอยู่วันนี้ไม่ขายแต่พรุ่งนี้ขยับอีกหน่อยเนี่ยมีโอกาสขายได้เหมือนกัน
ครับ
อันนี้ก็ต้องระวังไว้นิดหนึ่งนะครับโอเคละปัจจัยต่างๆถือว่า ข้อมูลข่าวสารที่มีอยู่นะถือว่าดี
ครับ
เป็นเชิงบวกอยู่นะฮะแต่ว่าราคาเท่านั้นเองที่ดูเหมือนขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเยอะในช่วงระยะเวลาสั้นอาจจะต้องระวังกันสักนิดหนึ่งนะครับแหม
ครับ
อันนี้ก็เป็นในแง่ของ NOBLE นั่นเองนะครับแต่วันนี้นะครับคุณอดุลคุณผู้ชมนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าขออภัยคุณผู้ชมนิดหนึ่งครับวันนี้เราจะไม่ได้พูดคุยกันในช่วงพิเศษนะฮะที่มีการพูดคุยกับคุณผู้ชมทางบ้านทั้งฟัง Facebook และทาง YouTube นะครับเนื่องจากว่าผมกับคุณอดุลนี่ติดภารกิจจริงๆเดี๋ยวต้องรีบไป
ครับ
นะฮะพอดี นัดกับแหล่งข่าวสำคัญไว้นะฮะต้องขออภัยนิดหนึ่งวันนี้ไม่ได้มาพูดคุยกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดหนักสักหน่อยไหมคุณอดุลนะ
จัดหนักครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จัดหนัก
เดี๋ยวพรุ่งนี้จัดหนักกันสักนิดหนึ่งเพื่อชดเชยวันนี้ละกัน
ครับ
นะครับวันนี้ต้องขออนุญาตกราบลาไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Kaohoon TV Online กระบอกเสียงอิสระแห่งตลาดทุน